นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล พร้อมลงนามถ้อยแถลงสู่สันติภาพไทยกัมพูชา ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีประเทศอาเซียน ก่อนการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย โดยที่ประชุมได้ติดตามความคืบหน้าประเด็นสำคัญต่างๆ และได้เสริมสร้างประชาคมอาเซียนภายใต้แนวคิดหลัก การรวมกลุ่มและความยั่งยืน ของการเป็นประธานอาเซียนของประเทศมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมย้ำหลักการของสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มุ่งสร้าง มุ่งส่งเสริมสันติภาพ ความมั่นคง และความร่วมมือในภูมิภาค ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ตามกำหนดเดิมจะเดินทางไปเยือนประเทศมาเลเซีย อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นายอนุทินระบุว่าได้ขอยกเลิกเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจที่กำลังมีในประเทศ แต่ได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม และวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และจะพบหารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เพื่อกระชับความร่วมมือในประเด็นเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาค ก่อนเข้าร่วมพิธีลงนามคำประกาศที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพต่อไปครับ